ตามหาเพชรที่หายไป ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันคร่าวๆก่อนว่าเลโก้ชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ มันเป็นชุดตำรวจจับโจรที่มีทั้ง เรือของโจรบ้านที่หลบอยู่ในป่าเฮลิคอปเตอร์ รวมถึงรถและ เรือของตำรวจนะครับ ที่จะไล่ล่าโจรกัน ซึ่งอันนี้มีความหลากหลายมากในกล่องนี้นะครับ อยากจะบอกว่ามันมากๆสำหรับคนที่ชอบต่อเลโก้นะครับ เพราะจะได้ต่อทั้ง feeling ของเรือ feeling ของรถนะครับ แล้วก็ feeling ของเครื่องบินนะฮะ เรามาดูกันเลยว่าในกล่องมีอะไรบ้างสำหรับการออกแบบเลโก้ชุดนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับนักออกแบบที่ออกแบบมา เพราะถือว่าเป็นชุดหนึ่งที่ลงตัวมากๆเลยนะครับ เรามาดูกันเลย ก่อนอื่นเลยก็อยากจะให้ดูการพัฒนาของเลโก้นะครับ อันนี้เป็นที่ที่ใช้ช่วยในการแกะชิ้นส่วนของเลโก้ที่ติดกันแล้วแกะไม่ออกนะครับ ซึ่งถือว่ามันเจ๋งมากๆเลย ได้มีการพัฒนามาตลอด สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งอีกชิ้นที่เปรียบเทียบกันสีเทาผมได้มาเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ส่วนชิ้นที่เป็นสีส้มได้มากับชุดชุดนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นรายละเอียดที่เลโก้ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับ บริษัทเลโก้มาถึงปีนี้ก็ยาวนานมาถึงแปดสิบห้า ปีโหแทบไม่น่าเชื่อกันเลยทีเดียว อยู่กันมานานมากแล้วก็มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะครับ อ้าวเรามาเข้าสู่สิ่งที่เราต่อกันในคลิปนี้กันดีกว่านะครับ ตะกี้ที่เห็นกันไปแล้วก็มี ในเรื่องของสัตว์นะครับ มีจระเข้ให้มาด้วย ซึ่งจระเข้ทำมาน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับ และตอนนี้ที่เรากำลังดูกันก็คือ เรือของโจรนะครับ เป็นเรือโอเวอร์คราฟที่ ตรงนี้มีใบพัดนะครับ ในการขับเคลื่อนเรือนะครับ ซึ่งตรงนี้เอง อยากจะบอกน้องๆเลยว่าเป็นงานที่ดีมากๆ เพราะมันสามารถลอยน้ำได้จริงๆ นี่เดี๋ยวเราจะมา test ลอยน้ำให้ดูนะครับ อันนี้ใบเป็นใบพัด และในส่วนต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น จุดที่ซ่อนเพชรนะครับ ที่เราหาเพชรกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะถือว่าเป็นรายละเอียดของเลโก้ที่ทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดน้องๆอยากที่จะไปต่อเลียนแบบนะครับ หรือว่าใครที่หาไอเดียในการต่อต้นไม้ต้องแบบนี้เลย เราจะสามารถต่อต้นไม้กันได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ เราสามารถที่จะทำออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าตรงนี้เองจะเป็นจุดที่เราเอาเพชรมาแอบไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่าตอนต่อไปจะมีอะไร